มันไม่ต้องเยอะ เบาไปขึ้นอีกนิดนึง ขึ้นมาอีกไม่ไหม้หรอกเออนั่นแหละ ไฟอ่อนไปก็ไม่ดีมันแห้งไฟแรงไปมันก็ไหม้ ทำกับข้าวต้องคุมไฟเป็น พอแล้วนะเราก็เบาลงได้เบาลงนิดนึงเออพอ
ลุ้น
นั่นแหละ ก็นิดนึงไฟเบาไปกับแม่อร่อยอะ นั่นแหละให้มันสุกพอจะปรุงแล้วก็เบาไปอีก สุกยัง เออสุกแล้วปรุงเลย เยอะ มันหอยเลย พอใส่น้ำตาลอย่างเดียวมันไหม้ว่ามันโดนลงหมูอ่ะอย่าลงกระทะ ปลาย่างน้ำปลา พอพอพอ แต่เค็มนำนะต้องห้ามหวานนำผัดกะเพรา ใส่เลย อ๋อปิดไฟ ปิดเลย ฝึกเชฟใหม่
อืม
หน้าตา ยัง
อืม
ดูแห้งไปนิดนึง
อืม
เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันว่าเป็นยังไง
แบมมาช้อนหน่อย
ต้องทำบ่อยๆ เนี่ยมันผัดนานไปว่าเอาซอง ใช่พอจังหวะมันสุกปุ๊บนะ ปรุงปรุงเลยลดลดไฟลงให้มันเบาๆปรุงเลยปรุงทุกอย่างใส่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วคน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 
ชิมชิมเลย
หรือไม่ก็ ขาดน้ำมันหอยไปนิดนึงด้วย แห้ง แห้ง ชิมก่อน
ชิม
จะรสชาติได้อยู่
หน้าตาเป็นไง
หน้าตายังไม่ได้แห้งไปหน่อย
เหรอคะแนน
แปดเต็มสิบ
แปดเต็มสิบ